อัปเกรดบ้านเก่าให้ใหญ่และพร้อมใช้งานมากยิ่งขึ้น บ้านไหนที่กำลังจะมีสมาชิกเพิ่มหรืออยากเปลี่ยนบ้านใหม่ให้น้อง เชิญทางนี้ได้เลยค่ะ T C DOGHOUSE เรามีบ้านหลากหลายรูปแบบให้ได้เลือกสรร ทั้งแบบสไตล์นอร์ดิกหรือโมเดิร์น มีทั้งขนาดที่เป็นแบบมาตรฐานหรือสามารถเลือกปรับขนาดตามพื้นที่ก็ได้นะคะ จัดส่งโดยทีมงานคุณภาพ มีบริการเข้าวัดพื้นที่หน้างานด้วยค่ะ หลังนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลังค่ะ ที่มีการปรับขนาดตามพื้นที่เนื่องจากพื้นที่ข้างบ้านมีไม่มากนะ มีการส่งทีมช่างเข้าวัดหน้างานเพื่อให้ได้ขนาดที่เหมาะสม ไปดูภายในตัวบ้านกันค่ะ ประตูหน้าต่างมีบานมุ้งลวดป้องกันยุงและแมลงที่จะเข้ามาก่อกวนน้องๆ ภายในอุปกรณ์ก็ครบครันทั้งไฟส่องสว่าง พัดลมติดผนัง เต้ารับไฟ พร้อมตู้ควบคุมไฟที่รองรับการติดตั้งแอร์ภายในอนาคตได้ด้วยนะคะ พื้นปูกระเบื้องน้องเดินได้อย่างสบายเลย เจ้านายน้อยทั้งหลายเตรียมเข้าบ้านแล้วค่ะ บ้านใหม่ใหญ่แบบถูกใจสุดๆไปเลย
Cause I'm not just a pretty girl. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls, pearls. Cause I'm not just a pretty girl, I'm more than just a picture.